สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับหมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่ากสิเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะครับมักบ่มักกะจังว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับครับแนวทางที่เสียมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นตัวเลขของคุณแม่นารีนะครับผมได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขดูดูพี่น้องแต่ว่าเพิ่นถือบ่ค่อยหลายนะครับแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาตัวเลขมาแต่ไสมื้อนี้นะครับก็เลยมากับช่องแม่หมูนะครับมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเพื่อที่สิเอาไปเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับว่าตัวเลขของเพิ่นสิเป็นตัวใดและที่มาของเพิ่นมาจากไสเนาะพี่น้องเนาะครับตอนนี้เพิ่นอยู่ในเฮียนเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ผม
ะพากันมาหยังน้อมื้อนี้เนาะ
ได้ยินข่าวแล้วครับคุณแม่ได้ยินข่าวว่าถือเลขดูสันเด้ก็เลยสิมาถามแนวทางตัวเลขเบิ่งนะครับ
โอ้ยก็ถูกอยู่นั่นล่ะ
บ่ครับถือมาจากงวดแล้วครับคุณแม่
ถูกมาสองงวด
โอ้
ไอ้ถืองวดใดเนี่ยครับ
สองเก้ากับอั่น
อ๋อสองเก้า
ศูนย์สามนี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อสองเก้ากับศูนย์สามบ่ครับ
เราอยู่ไกลๆเราก็บ่ได้ยิน
เอา
เนาะได้เลขมาจากไสน้อเนาะ
บ่ได้มาถามเพิ่น
โอ้ยเลขก็มีที่มาที่ไปอยู่
เอ้า ที่เฮาบ่ได้ยินอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เพิ่นบ่ค่อยได้ซื้อหลายเลยบ่ดัง
แม่นค่ะโอ้เนาะ
เอ้าแล้วคุณแม่ถูกหลายปานใดครับ
โอ้ยก็บ่ถูกหลาย
บ่
ก็พอได้ซื้อกินนี่ล่ะ
ฮอดหมื่นบ่ครับ
โอ้ยก็สิว่างนี่ล่ะ
อ๋อนะครับก็ส่ำพอบ่ค่อยได้ยินข่าว
ค่ะ เพิ่นให้มาหลายโตบ่
บ่
อืม
เพิ่นบ่ได้ให้หลายโตเดะ
อืม
ค่ะ
แล้วคุณแม่ได้มาแบบใดครับหรือว่า
โอ้ย อั่น ปู่ได้นำปู่ปู่เพิ่นเอ้อ
โอ้ได้นำปู่
เพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นก็เห็นไปวัดไปวาเพิ่นก็เลยบอก
อ๋อครับผมเพิ่นบอกมาตัวเดียวชุดเดียวหนึ่งบ่คุณแม่
ค่ะ
แม่น
เอ้า
อืม
อืมนะครับผมพอได้ยินข่าวพวกผมก็เลยพากันมาว่าสิมาถามเบิ่งคือได้ยินข่าวว่าถูกเลขดูแท้ว่า
อืม
ทางกลุ่มนั้น
ค่ะ
วันนี้แม่หมูก็เลยชวนมานะครับผมก็เลยมานำกัน
กับ ค่ะ มานำกันสามช่องเนาะค่ะเนาะค่ะมีแม่เกดค่ะแม่เกดกับพี่ดอลล่ากับแม่หมูก็เลยมาหาคุณน้าเบิ่งเนาะค่ะ
นะครับ นะครับ ครับ
ค่ะว่าจะเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ
แล้วงวดนี้เพิ่นให้มายังครับคุณแม่
อั่น เพิ่นก็ให้มาแล้ว
ค่ะ
แล้วแถวๆนี้เพิ่นบ่รู้บ่ครับหรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็บ่รู้ คันเพิ่นถามก็จั่งบอก เพิ่นบ่ถามก็บ่บอกจั่งซี้นะ
อ๋อนะครับผมก็ส่ำพ้อเนาะคือเป็นสิเงียบๆ
อืม <laughs> คือ คือเป็นสีเงียบๆเนาะ
แปลว่า
ค่ะ
ไอ้คันถามก็จั่งสิรู้แม่นบ่ครับคันบ่ถามก็บ่รู้เลย
แม่น
เพิ่นเพิ่นบ่แพงบ่ค่ะ
แม่น อั่น ก็ถามปู่อยู่ ปู่ก็บอกว่าคันมีผู้ถามก็ให้เพิ่นบอกเพิ่นนำแหน่
ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วปู่เว้าจั่งใดอีกแหน่ครับผม
ปู่เพิ่นอั่นก็ว่าคันมีผู้มาถามก็บอกเพิ่น
อืม ครับ แต่ว่าแถวๆนี้บ่ค่อยมีผู้ใดมาถามตัวนี้ซั้น
บ่
แล้วพวกผมคือ พากันดังดีแท้ <laughs> แม่หมูคือดังดีแท้วะ
เอาแม่หมูก็สืบสืบหามาเบิ่งละเนาะหม่องใดดีหม่องใดเด็ดแม่หมูก็อยากให้
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นได้รู้เนาะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับมาตามแนวทางนะครับ
แต่ว่าสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะเป็น
อืม
แม่น
แนวทางแม่นบ่ค่ะคุณอาค่ะ
แม่นแม่น
ครับครับผม
แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะก็
อืม
อยากมาถามเบิ่งก็เอาไปเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมล่ะครับผมเพราะว่าตัวเลขมันบ่หลายตัวตามที่คุณแม่เว้านะครับ
ค่ะได้เบิ่งกัน ค่ะเพื่อว่าเพิ่นให้ทีละชุดเนาะค่ะแม่หมูก็เลยสนใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้เว้าสู่แม่หมูฟังอยู่แต่ว่าแม่หมูหั้นบ่ได้มาเฮ็ดข่าวเนาะค่ะเนาะงวดแรกเพิ่นให้เก้าสอง
อืมนะครับ บ่
ค่ะแม่นบ่ค่ะคุณอา
แม่น
ค่ะงวดที่สองเพิ่นก็เลยว่าแต่มันบ่กามปานใดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมเพิ่นให้เจ็ดศูนย์
อ๋อ
เจ็ดศูนย์สามว่าซั่น
สาม
โอ้กามนี่คือหยังกามนี่
ค่ะ กามก็คือสามตัวแล้วเนาะค่ะ
อืม
อ๋อ ก็คือมันบ่เข้าหมด
ค่ะ ค่ะแต่ว่างวดนี้แม่หมูก็สืบมาอีกแล้วก็เลยได้มาถามคุณนาเบิ่งเพิ่น
แม่น
อื
ว่าปู่เพิ่นไปนั่งสมาธิได้ว่าซั่น
ม อ๋อเป็นจั่งซั้นติ
ค่ะ แม่น
แล้วไสไสล่ะตัว ตัวเลขแล้วคุณแม่อยู่ไสครับผม
นี่ล่ะตัวเลข
โอ้กำคือกำไว้แน่น
ป๊าดคือกำแน่นแท้เนาะบาดนี้
เออ กำแม่นๆตัวเนาะนี่ล่ะตัวเลขอันนี้ปู่เพิ่นเขียนให้นี่
ครับผม โอ้ เตรียมไว้ให้เบิ่งแล้ว
โอ
คือปู่เพิ่นเขีย้นให้
นะครับ
โอ้เพิ่นเขียนให้
อันนี้ปู่เขียนให้บ่ครับผม
แม่นปู่เพิ่นเขียนให้เลย
อ๋อครับผม
ค่ะเพิ่น
นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับ
ค่ะตัวเดียวโคโลเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับตัวเดียวชุดเดียวนะครับผมอุ๊ย
เดียวนี่บ่ค่ะคุณน่ะ
มีชุดเดียวนี่ล่ะจ้ะนี่
อ๋อชุดเดียว
นี่ชุดเดียว
นี่ครับ สี่เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งนะ
นะครับพี่น้อง
จ้ะ
คะ
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นให้เป็นแนวทางเบิ่งนี่
นี่ครับผม
ค่ะ
ครับผม อ๋อ นะครับผมพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
นี่นี่สิเป็นงวดสามแม่นบ่ค่ะคุณอา
ตามที่
แม่นงวดที่สามมื้อ
โอ้ค่ะเป็นงวด
งวดนี้งวดที่
อืม
ที่สามเนาะค่ะ
สาม
ครับ
มาฮอดเฮา
มาฮอดเรามันสิบ่คุยหลุยซะบ่
เออมันก็บ่ก็ลองเบิ่งนั่นล่ะเป็น
<laughs> นะครับผม
งวดที่สาม
แนวทางเบิ่ง
ค่ะ
เนาะเนาะอ่า
เออเป็นแนวทางเบิ่งสิเออ
สิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะเป็นแนวทางคุณอาเพิ่นก็ถามเพิ่นก็บอกเนาะค่ะบ่ถามเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าน่ะค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้แพงเนาะ
ค่ะเพิ่นบ่ได้แพงค่ะ
อ๋อ นะครับผม
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากติดตามอยากเอาไปพิจารณาเบิ่งก็เอาไปได้เนาะค่ะเนาะ
อ๋อนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่ามันก็บ่หลายตัวเนาะค่ะเพราะว่ามันงบ
ค่ะชุดเดียว
มันก็มีชุดเดียวส่ำนี้
เดียวชุดเดียวเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัดเลนหกประตูพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
จะว่าสิเล่นจุดปดกินข้าวคำเดียวหลายเนาะค่ะ
ค่ะแต่ว่าเจ็ดหนึ่งก็งามอยู่ดีแม่เกียรติ
อืม
อืม
แม่นบ่ค่ะคุณอา
งามงามงาม
เจ็ดหนึ่งก็งามเนาะค่ะเนาะแต่
อืมปู่เพิ่นก็ว่าได้ตัวนี้ละเพิ่นว่านี่ปู่เพิ่
ครับผม
ค่ะ
นว่านี่
นะครับผม อ๋อ นะครับ ต้อง
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ นะครับขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับเนาะ
ค่ะ ค่
ค่ะขอบคุณเนาะ
นะครับผม
ะ
ค่ะที่ให้แนวทางทั้งช่องตามช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับพี่น้องตัวเดียวชุดเดียวนะครับ อ่า จากคุณแม่นาลีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คุณแม่เพิ่นได้เว้าให้ฟังนะครับ ว่าไปได้มาจาก อ่า พระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นไปทำบุญนะครับ พี่น้องเพิ่นเป็นคนมักไปทำบุญทำทานนะครับ ตามวัดต่างๆนะครับ แล้วเพิ่นก็ได้เลขมาแต่เพิ่นบ่ค่อยมีทุนในการซื้อนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เลยถือบ่ค่อยหลายนะครับ นี่ตัวเลขชุดเดียวตัวเดียวเท่านั้นคือ สี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ จังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งครับ สำหรับสำนักอื่นๆนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ก็สิตามให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมให้เร็วที่สุดนะครับผม บ่ว่าสิเป็นเลขซองนะครับ แล้วก็เลขที่ว่ามาโค้งสุดท้ายนะครับ รอติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ของอาจารย์ท่องฟ้าขาดนะครับ งวดนี้ยังทันได้ไปตามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ได้โทรไปถามคุณพ่อเพิ่นแล้วนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ได้ติดงานเกี่ยวกับไร่กับนาอยู่นะครับ พี่น้อง ถ้าได้มานะครับ บ่ว่าสำนักใดๆนะครับ ดอลลาร์สิฟ้าวลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในทันทีนะครับผม ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็เบิ่งตัวเลขของคุณแม่นาลีนะครับ แหล่งใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้มาจากพระอาจารย์ทางใดนะครับ เพิ่นเว้าให้ฟัง เพราะว่ามาขอสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขดู ก็เลยเอาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ มักบ่มักจังว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เดี๋ยวพบเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ